สวัสดีค่ะ ช่องมาลีมีของนะคะ ก็วันนี้มาลีมีของก็จะมาทำ React เกี่ยวกับเรื่องนิทานพันดาวนะคะ เป็นซีรีส์วายนะคะ ก็แต่ว่าพิเศษตรงที่จะมาทำในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ อยากจะลองฝึกภาษาอังกฤษดูบ้างนะคะ แต่ขอออกตัวไว้ก่อนนะ เป็นคนไทย 100% ดังนั้นถ้า grammar ผิดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ แต่อยากจะฝึกนะ ถ้ายังไงก็รบกวนกูรูทางด้านภาษาอังกฤษคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็น part ภาษาอังกฤษกันนะคะ Hey guys, welcome to my channel named มาลีมีของ So this EP I gonna start to react A Tale of Thousand Stars trailer. It's the series that I heard is really really good. So we're gonna find out now. Let's begin.
เป็นโรคหัวใจ ผมมีชีวิตอยู่ได้ จากความตายของเธอ
A Tale of Thousand Stars name in Thai นิทานพันดาว
ชีวิตใหม่ของฉัน เริ่มต้นที่นี่
Her name is Tofan.
หมู่บ้านผา ปันดาว
She is the heart donor.
ความฝันของฉันคือการได้เห็นเด็กๆที่นี่มีความรู้ อยากให้เขาได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด และที่สำคัญ ฉันอยากอยู่ใกล้ๆเขา
ครูครับ เดี๋ยวก็ถึงหมู่บ้านผาพันดาวของเราละอยู่ตั้ง
And Tian got
หน้านี่ได้ครับ
her heart, so Tian want to follow her mission. So that's why
ผมมาที่นี่เพื่อสานต่อ ความ ฝัน
he has to be a teacher instead of her.
ของเจ้าของ หัวใจดวงนี้ให้เป็นจริง
จ้าครับ อีกไกลไหมครับ โอ้โหมาไกลครับแถม3 กิโลมาได้ กั้นใจหน่อย ไป
แต่มันไม่ง่ายเลย เมื่อผมได้พบกับเขา
ผู้กองครับผู้กอง นี่ครับผม คุณครูอาสาคนใหม่ครับ ที่มาแทนคุณครูทอฝันครับ นี่คือ หัวหน้าของผมครับผู้กองภูผาครับ
He is a captain named
ผมให้แค่2 อาทิตย์ คุณอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอ
Pupha.
อยู่ได้เว้ย ใช้ยังไงวะเนี่ย
No Wi-Fi.
ตัวภาษาอังกฤษตัวแรกคือ ant
ไม่รู้ทำไม ใจผมเต้นไม่เป็นจังหวะทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา ไม่เป็นไรผมทำเองได้
His heart is beating every time that comes closer to
ไม่ได้ เพราะผมมีหน้าที่ดูแล
กูขอถามอะไรมึงหน่อยได้ปะที่หัวใจกูเต้นทุกครั้งเวลาอยู่ใกล้ผู้กองอะเป็นเพราะว่าหัวใจดวงเนี้ยเป็นของทอฝันหรือเปล่าวะ
Pukong.
มึงจะบ้าเหรอ หัวใจมึงเต้นอ่ะก็เพราะว่าสมองมึงสั่ง ความรู้สึกของมึงเกิดขึ้นจากสมองของมึงเว้ยไม่ใช่หัวใจคนอื่น
He confused between his heart or her heart that make him feel like this.
นี่ เสื้อผม
เหงาเหมือนกับฉัน
เอาไปใส่ก่อน
เสื้อทหารนี่ ใส่ แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอ
I love this song.
เมียทหารน่ะ เขาใส่ออกบ่อย
Wow.
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
But I'm not your wife. I love this sentence.
ไป เดี๋ยวผมพาไปตลาดในเมือง
ตลาดเหรอ
ขึ้นมาดิ ไปไม่ไป
Let's go, let's go.
ไอ้ภู กูว่ามึงแปลกๆไปนะ ปกติกูว่าไม่เห็นมึงดูแลใครเป็นพิเศษแบบนี้นี่
His smiling face means something. ให้นานกว่าที่เคยมาใช้เวลามองหาให้นานกว่าที่เคยใช้ให้ช้าลงกว่านี้ I love his face. พบใครคนนั้น
ผมบอกแล้วไงว่าผมจะดูแลคุณ ผมบอกให้พอ คุณนับไปก็ไม่ประโยชน์อะ
มีดิก็คุณบอกเองอะถ้าเกิดเรานับดาวครบวันดวงเมื่อไหร่อะ
Oh.
เราจะอธิษฐานขออะไรก็ได้
แล้วคุณจะขออะไรอะ
ผมขอ
Wow. It's a very interesting series because they have the nice song that I really love it. ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมา They focus on the destiny can make someone to see someone and fall in love with someone. I hope you guys will like it too. Thanks for watching. Bye.